มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปโรงเรียนกันมาสนุกไหมคะ กุ๋งกิ๋งกลับมาแล้ว ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อย พร้อมออกไปเล่นแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างคะ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เรามาดูนิทานสนุกๆจากรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งกันก่อน ปีนี้ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เรามีนิทานเยอะแยะมากมาย รอให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่นะคะ <laughs> และนิทานที่กุ๋งกิ๋งจะนำมาให้เพื่อนๆดูวันนี้ เป็นนิทานอีสปที่ถูกเล่ากันมาแต่โบราณตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่กุ๋งกิ๋งยังเป็นเด็กค่ะ เป็นเรื่องราวของกระต่ายที่ชอบคุยเวอร์โอ้อวดว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าใคร ก็เลยไปท้าเต่าวิ่งแข่งค่ะ แต่กระต่ายประมาท คิดว่าเต่าเดินเชื่องช้า ก็เลยแอบนอนเล่นจนเผลอหลับไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กระต่ายกับเต่า
กระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่ง ซึ่งนานมาแล้ว ชายป่าตามแนว ใกล้แถวเชิงเขา ยังมีกระต่าย และสหายเต่า มีเรื่องบอกเล่า ยาวนานต่อมา กล่าวถึงกระต่าย วิ่งไวนักหนา ชวนเต่าลองมา ประชันความไว ใครจะเป็นหนึ่ง เข้าถึงเส้นชัย ถือว่าวิ่งไว เอาชัยไปเลย กระต่ายนำหน้า เต่าช้าตามเคย กระต่ายเยาะเย้ย วิ่งเลยเต่ามา พอถึงต้นไม้ พุ่มใหญ่ใบหนา ลมเย็นโชยมา ช่างน่านอนเล่น เหลียวหลังมองเต่า แม้เงาไม่เห็น จึงพักนอนเล่น เอนหลังหลับไป เต่าดูเชื่องช้า มานะตั้งใจ ค่อยๆคลานไป ให้ไวที่สุด ต้วมเตี้ยมเตาะแตะ ไม่แวะไม่หยุด ตั้งหน้ารีบรุด เดินไม่ลดละ เส้นชัยข้างหน้า เต่าคว้าชัยชนะ กระต่ายเอะอะ แต่สายเกินไป เพราะอวดเก่งกาจ ประมาททำให้ ต้องมาแพ้พ่าย จำไว้ไม่ลืม
น่าเสียดายที่กระต่ายประมาทแล้วก็ชะล่าใจเกินไปค่ะ สุดท้ายเต่าที่เดินเชื่องช้า ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็อดทนเดินต่อไปจนถึงเส้นชัย แบบนี้สินะคะที่เขาเรียกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> เต่าเก่งมากๆเลย กุ๋งกิ๋งปรบมือให้เลยค่ะ สัปดาห์หน้ามาสนุกกันต่อกับนิทานที่กุ๋งกิ๋งจะนำมาฝากในรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง มาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World กันไว้นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อ เข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋ง Happy World กันเลยสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ